สวัสดีครับผมปรีชาไทยสงเคราะห์นะครับ ชื่อร้านเอี่ยมขาหมูขายมาประมาณตกประมาณเกือบ30 ปีแล้วเท่ากับประมาณเกือบ3รุ่นการค้าขายของเราเมื่อก่อนนี้มันโอเคมันพอมาเจอยุคนี้ปั๊บเนี่ยทุกอย่าง มันเป็นการเรียนรู้ใหม่หมดเลย ตอนแรกที่เรามาขายของกันที่พระราม2ซอย69พอความเจริญเข้ามาเกี่ยวข้องทุกคนก็ยอมรับแล้วมันก็ดีมาตลอดแต่ตอนนี้คือหลังจากที่เราโดนยกเลิกใช่ไหมครับพอเราโดนยกเลิกปั๊บเนี่ยทุกอย่างมันหายไปพอโดนยกเลิกมา 4-5 ปีเรา ก็พยายามที่จะต่อสู้พยายามที่จะเรียกร้องพยายามที่จะยื่นหนังสือทุกอย่างที่มีช่องทางเราไปหมดมันเหมือนกับเราต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆ ตอนแรกเป็นยุคคสช.ครับคือเข้ามาจัดระเบียบ คือใครที่เป็นจุดผ่อนผันโดนยกเลิกหมด คือเหมือนกับว่าปูพรมทั่วกทมเลย ของเราก็โดนไปด้วยของเราเป็นจุดผ่อนผันและก็เป็นจุดผ่อนผันตัวอย่างด้วยแล้วก็หลายๆหน่วยงานก็จะมาดูงานที่เราเพราะว่าอีตรงนี้มันคือมันเรียบร้อยมันสะอาด แล้วก็มันปลอดภัยพื้นที่ของเรา ทั้งหมดมีทั้งหมด45แผงค้า ตรงนี้เป็นแผงแรก สวัสดี อันนี้ครับแผงของผมอยู่บริเวณนี้ ที่ผมขายของบริเวณนี้ตรงนี้จะเป็นวินมอไซค์แล้วก็ของเราก็จะเข้าไปลึก ตอนแรกเราคิดว่า เราย้ายเข้ามาอีกที่หนึ่งไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะเรา มีฐานลูกค้าอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยครับคือ เราค้าขายตรงนั้นน่ะตรงพื้นที่เดิมตรงจุดผ่อนผันเนี่ยตกประมาณเกือบ20 ปีพอเราย้ายมาตรงนี้ชีวิตของเรามันเริ่มเปลี่ยนแปลงคือตรงที่เดิมรายได้ของเรามันโอเคแต่ทีนี้ว่าพอเราย้ายมาตรงนี้ปั๊บเนี่ย รายได้ของเรามันเริ่มลดลงเริ่มลดลงลดลงจนชนิดที่ว่าแบบ เราจะไปต่อได้ไหม
คือตอนที่หยุดผ่อนผันมันก็ดี เพราะว่า หนึ่งแบบ คือขายสบายๆอะ ได้บางวันขายดีมาก บางวันขาย ได้น้อยได้มากก็คือปกติ พอได้ยกเลิกนี่มันก็ลำบากมากเลยกระทันหันมาก ซึ่งเขาบอกว่าอีกนานอีกนาน แต่มันไม่ได้นานอะปุ๊บปั๊บทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอปุ๊บทันทีก็ลำบากรถก็โดนยึดมั่ง อะไรเงี้ยมันลำบากหลายอย่างค่ะ ก็เราคิดว่าเขาอาจจะจัดระเบียบคงไม่นานคงจะได้กลับมาขาย เขาให้หยุดก็หยุดเลยไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้นั่นอะไรใช่ไหมคะคิดว่าแต่มันลำบากมากนะกว่าจะได้ขายเนี่ย ซึ่งขณะนี้มีคำสั่งว่านี่ยังคือมีนโยบายว่าจะให้ขายแต่ก็ยังไม่ได้ขายยากมากทำไมมันยากมากขนาดนี้ก็ไม่ทราบนะคะ เข้ามาขายในซอย มันไม่ใช่หน้าถนน นอกจากคนตั้งใจจริงๆเงี้ยมาซื้อมันก็ได้น้อย มาแรกๆนี่ขาดทุนเหลือทุกวันมันลำบากมากแบบว่า พูดไม่ถูก
เรายินดีครับเรายินดีที่จะร่วมมือเต็มที่ร่วมมือกับรัฐบาลคือให้เราเสียค่าส่วนกลางหรือว่าเป็นเสียอะไรก็แล้วแต่เราโอเคครับเรายินดีตรงนั้นครับตอนนี้มันมีคำสั่งของผู้ว่ากทมนะครับให้ข่าวนะครับให้ข่าวว่าจุด3จุดเนี่ยเป็นจุดนำร่องมีบางขุนเทียนด้วยเราก็ดีใจที่มองเห็นพวกเรายังคืนความเป็นธรรมให้กับพวกเราบ้างแต่ว่ามันก็ยังเงียบอยู่ตอนนี้มันช้าด้วยสาเหตุอะไรเราต้องการพื้นที่ค้าขายคืนพื้นที่ให้เรา พวกเรายังมีชีวิตอยู่นะครับพวกเรายังต้องการตรงนี้อยู่พวกเรายังรออยู่ ยังรอว่า เขาจะอนุมัติให้เราเมื่อไหร่
อยากกลับมาขายที่เดิมค่ะไม่ต้องการเงินเยียวยาอะไร อยากให้มีชีวิตเหมือนเดิมค่ะ